มี ผู้คนมาเยอะเลย มาฟังตรงนี้กันบ้างนะคะ
ไม่เป็นไร เจ้าลงน้ำไม่จมหรอก
ปิดเทอมเรามาไหม
ใช่
ใช่มา
ใช่
มาแล้วก็เช่าแพลงเลย
เอออันนี้เรามา survey ก่อน
ใช่ใช่มา survey ก่อนเนาะทางครอบครัวว่ายน้ำไม่เป็นสักคนแล้วนะแต่ลุง
ลึกมากเลย ดอย ไม่เอาชีพ
ชูชีพชูชีพ
ชูชีพ
จ้าชูชีพ โอ้น้ำมันก็
ไม่น้ำไม่น่ากลัวน้ำนิ่ง
เสือมีทริปแล้ว
คราวหน้าเลยคราวหน้าเลย
ลุงบอกว่าพาไปเก็บสตรอเบอรี่สดๆกินด้วย
ไม่ลุงไม่กินสตรอเบอรี่
เออที่ปิดเทอม
ผ่านตลาดมาก็ไม่กินสตรอเบอรี่ลุง
พาน้องๆปิดเทอมเที่ยว นะคะ ดีใจมากเลยนะทุกคนได้มีโอกาสได้มา
เจ้ยปลาตัวใหญ่มาก
ว่าเราจะตรงนี้มันย้อนแสง
ปลาเยอะมาก
เธอเห็นปลาด้วยเหรอปลา
เจ้าเห็นบ่
ก้มลงไปสิปลาเยอะมากเลย
โอ้ โห นี่นะคะ
ปลาเยอะจริงๆนะ
เขื่อนใหญ่มากเลยเนาะ ไม่ นี่เนาะที่ได้มานะคะเขื่อนภูมิพลนะคะ
ครั้งแรกหรือเปล่าเจ้ยแม่พีเคยมาไหม
ครั้งเนาะก็ได้มา เขื่อนใหญ่ที่สุดเลยนะคะเขื่อนภูมิพลนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะเป็นภูเขาแบบ โอ้ มีเรือมีอะไรเนาะ เป็นหลังๆฝั่งตรงนู้นนะคะเห็นชัดอยู่นะคะ อ๋อเห็นชัดอยู่บ่คะ FC ค่ะขอบคุณนะคะคุณวัน กว้างมากเลยนะคะ
อลังการยิ่งใหญ่
อันนี้เขาเรียกว่าสันเขื่อนนะคะ
เนาะสันเขื่อน
อืม ที่เสือสะออนปลานะมันตัวใหญ่มากเลยนะ ไม่กล้าส่องกล้องลงไปเยอะนะฮะ
มองเห็น มองเห็นบ่เสือ
เห็นไหมความใสของน้ำนะ ใสจนเขียวอะน้ำอะ
โอ้ อ๋อ
มันใสแบบ ใสมาก
เขื่อนใหญ่ที่สุดในโลกเลยเนาะ
นะที่มองเห็นไกลๆนะก็คือแพนะฮะ
<laughs> ในประเทศไทย
นี่นะแพนะฮะเรียงรายอยู่ข้างๆนะครับ โขดหินเนาะนะ
เห็นไหมคะ FC นะคะพาได้มาชมนะคะมาครั้งแรกนะคะเป็นประวัติศาสตร์เนาะ
ก็มีทั้งแบบ นะบริการพาล่องเที่ยวนะหรือว่าเราจะไป
ที่ได้มาเที่ยวกัน
นะนอนอยู่บนแพก็ได้เนาะนะครับ
ถ้ามีเวลา ล่องแพ
แต่เราต้องเตรียมอาหารไปด้วยนะ
เลย สนุกดีอ๋อค่ะคงไม่มีเวลาค่ะแอดวันลบเพราะว่าเนาะ นี่ก็มาถึงก็จนบ่ายแล้วนะคะ
ก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษ
บ่ายแล้วนะคะ
ภูมิพลแดมอยู่ตรงนู้นนะ
โอ้โห มองไปแล้วไกลๆนู่นเนาะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่4 เมตรถึงแล้วนะ
เสือกล้องมนโอม เสือ กล้องมนโอม ลุงอยู่พูด
อืม
อ๋อไลฟ์สดบอกเสือกล้องมนโอม
นู่นนะคะมองไปเห็นเขา โอ้โฮ
เคยมาเมื่อ10 กว่าปีก่อน
ปีที่แล้วเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่าเปลี่ยนไปไหม
ใช่ แต่ว่าตอนนั้นก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
อ๋อ
<laughs>
มันลืมไปหมด
ลืมไปหมดเนาะ
พอกลับมารู้สึกว่าเหมือนแบบ
อ๋อ
เหมือนเรามาเริ่มใหม่เหมือนกันนะเออเหมือนเราแบบมาตื่นเต้นกับสิ่งที่เราเห็นข้างหน้าใหม่หมดเลยนะ
อ๋อ
สมัยยังหนุ่มๆเนาะ
เคยมาล่องแพ อ๋อ 2-3 ครั้งบ่คะ อืม ไม่ได้มาแล้วเจ้ยเนาะ
แต่ไม่มีลุงพลป้าแตนเราก็ไม่ได้มาเนาะ
จะได้ค่อยมา ไม่ได้มากับลุงป้าก็ไม่ได้มาแล้วนี่เนาะ
แต่เราไม่ได้มากับลุงป้า
ไม่ได้มาแน่นอนนะคะ
ตรงนั่นแหละ
ตรงกลางนะคะจะเป็น
สี่เหลี่ยมนี่เจ้ย ตรงนี้คือลิฟต์นะเนี่ย
ตรงนี้คือลิฟต์บ่
แท่งสี่เหลี่ยมนี่คือเป็นลิฟต์
ใช่บ่
ใช่ ข้างในนี่เป็นลิฟต์
โอ
เพราะว่ามันจะมีเนี่ย
้
ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบชั้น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 นะ
ใช่บ่
เออก็มืดก็ทำงานก็เคยมาทำงาน
<laughs> เขาบอกเนาะ
ใช่
อื
เนี่ยข้างในมันจะเป็นลิฟต์มืดบอก
ม โอ้โห
เมื่อก่อนมืดก็ทำงานอยู่ข้างล่างนู่น
โอ้โห
แล้วเขาก็ขึ้นลิฟต์โผล่มาแต่ละชั้นแต่ละชั้นอยู่บนสันเขื่อนเนี่ย
เป็นลิฟต์
เออมันจะเป็นชั้นชั้นอยู่
อืม อันนี้เนาะลิฟต์เนาะ
นี่แหละอยู่ข้างในแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละคือลิฟต์ เป็นลิฟต์
ไม่ค่อยชัดก็
ข้างๆจะมีทางรถวิ่งด้วยนะเห็นไหม
ไป
เดี๋ยวกลับไปจะพาไปดูเขื่อนห้วยหวดนะ
ใช่เนาะ
นี่นะคุณผู้ชมดูนะจะมีทางรถวิ่งได้ด้วยนะข้างๆนี่นะครับ
<chuckles> ทางรถวิ่งได้เนาะ
แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นปั๊มนะตรงไอ้สะพานนะตรงนั้นจะเป็นจุดปั๊มน้ำมันปตทที่เราผ่านมา
โอ้โห
มันจะเป็นปั๊มน้ำมัน นะครับถือว่าโชคดีมากเลยนะ
โชคดีจริงๆแล้วไม่เคยได้มา
ที่เราได้มาเที่ยว ที่เขื่อนภูมิพลในครั้งนี้นะฮะ
เขื่อนใหญ่มากเลยนะเนาะ
คือถ้าเราไม่ได้มาเป็น YouTube อยู่กับลุงกับป้าโอกาสก็มีน้อยนะครับ
ทำไมในนา
ไม่ได้มาเลยแล้ว
ขึ้นเขาลงเหวไม่ได้ไปเลย
ดูน้ำมันใสมากเลยเนาะ ไป